สบายดี มื้อนี้สาวเชียงขวางเฮาก็สิพาพี่น้องมาลงครัวอีกละเด้อ ซึ่งเมนูที่เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดมื้อนี้นั่นก็คือ เมี่ยงเมืองหลวงนั่นเองเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปเมืองหลวงก็ได้กินเมี่ยงเมืองหลวงแล้วเนาะ สำหรับส่วนประกอบและวิธีการเฮ็ดเมี่ยงเมืองหลวงจิมีอันเลอแด่นั้น เฮากะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้า สำหรับวัตถุดิบหลักๆของเฮาก็จะเป็นนี่เลยเนาะทุกคน อันนี้ก็คือข้าวเหนียวเนาะที่เฮานึ่งให้มันสุกแล้วก็นำไปตากแดดให้มันแห้ง ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้จ้า ขั้นตอนต่อมาเนาะเฮาก็เอาน้ำมันเซอในหม้อกระทะเลยแล้วหลังจากนั้นก็เอาข้าวที่เฮาตากแห้งแล้วเนาะลงมาทอดในน้ำมันที่ร้อนปานกลางเด้อพี่น้อง ค่อยๆทอดไปเนาะ ทอดไปเทื่อละน้อยแล้วข้าวของเฮาก็เซอเทื่อละน้อยเนาะเพราะว่ามันจิพองโตขึ้นมาแบบหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ เวลาทอดนี่เนาะเฮาก็ใช้ไฟกลางและก็พยายามคนแล้วซักๆๆข้าวเฮาเนาะคือมันแตกออกจากกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาทอดมาประมาณห้านาทีเนาะพี่น้องข้าวของเฮาก็จีได้สีเหลืองๆแบบนี้ก็ให้เฮาปิดไฟเลยจ้าแล้วก็ตักข้าวขึ้นมาเบิ่งเนาะโอเคแล้วจ้าส่ำนี้ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตักข้าวของเฮาออกจากน้ำมันเนาะสะเด็ดน้ำมันไว้เด้อพี่น้อง ตักออกมาเลยจ้า เฮาก็จิได้ข้าวที่เฮาทอดแบบกรอบๆเหลืองๆแบบนี้เด้อพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะเฮาก็มาทอกปะไว้ให้ข้าวเฮาเย็นก่อนเนาะ ขั้นตอนต่อมาเนาะพี่น้องเฮาก็เอาข้าวที่พักไว้ให้มันเย็นลงมาตำเสื้อครกเลยเนาะ ถ้าว่าผู้เลอมีเครื่องบดก็สามารถใช้เครื่องบดได้เด้อ แต่ว่าข้อยสิตำเอา ถ้าว่าผู้เลอตำเอาเนาะก็มีแต่เฮอตำแหลกๆมุ่นๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาตำได้มุ่นเท่าเลอมันแฮ่งดีหั้นนะ เด้ตำให้มันมุ่นๆแล้วก็จีได้ประมาณส่ำนี้เนาะ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วเฮาก็ไปเบิ่งวิธีการคั่วเลยจ้า สำหรับวิธีการคั่วเนาะ ขั้นตอนแรกก็เอาน้ำมันลงไปเลยพี่น้อง น้ำมันนี่บ่จำเป็นต้องเสิร์หลายเด้อ เพราะว่าข้าวของเฮาก็มีน้ำมันหลายแล้วหั้นนะ ต่อมาเนาะเฮาก็เอาหัวกระเทียมที่ตำพอแตกเนาะลงมาคั่วในน้ำมันเลย เฮาจะเจียวให้กระเทียมของเฮาหอมๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เจียวหอมได้ที่แล้วเฮาก็เอาข้าวลงมาเลยจ้า เอาข้าวเสิร์ฟแล้วเราก็ใช้ไฟกลางเนาะทุกคน เวลาคั่วข้าวนี่เราก็คนๆๆๆให้ทุกอย่างมันเข้ากันก่อน ต่อมาเนาะเราก็ใส่แป้งนัวหนึ่งบ่วงแกง เกลือหนึ่งบ่วงแกง น้ำตาลเนาะข้อยจิใส่อยู่สามบ่วงแกงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าผู้เลอมักรสชาติแบบเลอก็ปรุงเอาเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากัน ต่อมาเนาะพี่น้องเราก็ใส่น้ำเนาะ น้ำนี่เราจะต้องได้เติมตลอด เราจะใส่เทื่อน้อยก่อนเนาะ เสิร์ฟหน่อยหนึ่งแล้วก็พยายามคนๆก่อนพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่เราคนๆไปแล้วข้าวมันก็จิไหม้ตัวหั้นนะ มันก็จิเป็นก้อนแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นข้าวของเรามันยังบ่สุกพี่น้องเอ๋ย เวลาเราคนๆไปเราก็จะต้องได้ใส่น้ำอีกเนาะ เดี๋ยวค่อยสิเอาน้ำมาใส่อีกก่อน ใส่น้ำค่อยเสิร์ฟไปเทื่อละน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเราคั่วเมี่ยงเมืองหลวงนี่เราต้องเฮ็ดแบบเจอเย็นๆเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือต้องใช้ไฟกลางเนาะ ห้ามใช้ไฟแรง เดี๋ยวข้าวของเรามันจิบ่สุกและก็บ่นุ่มบ่นวลเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่เอาน้ำเสิร์ฟเนาะ เราก็พยายามเน้นๆบีบๆค่อยๆคนมันเนาะ คนอยู่ตลอดเวลาเลย ย้านมันติดหม้อ ข้อยก็จิเติมน้ำไปเทื่อละน้อย แล้วก็คนไปแล้วก็เติมไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าผู้เลออยากเสิร์ฟน้ำหลายบาดเดียวก็ได้เนาะ แต่ข้อยขอแนะนำว่าเราเสิร์ฟไปเทื่อน้อยเอามันจึงจินุ่มดีหั้นนะทุกคน ข้าวของเรามันก็จึงจิเป็นเนื้อเดียวเนื้อละเอียดเลยเนาะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟแล้วเราก็บ่ต้องปะบ่วงเด้อพี่น้อง เสิร์ฟแล้วก็คนไปตลอดเลยเนาะ ต้องเจอเย็นๆเด้อสำหรับการเฮ็ดเมี่ยงเมืองหลวงพี่น้องเอ๋ย ผู้เลอเจอร้อนนี่ก็บ่ได้กินเมี่ยงแซ่บเนาะ เออ ต้องเจอเย็นๆ เฮาก็คนก็เคี่ยวแบบนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อ เคี่ยวจนน้ำแห้งเนาะ เดข้อยก็พยายามคนเคี่ยวขึ้นมา ถ้าข้าวของเฮามันสุกแบบมันอ่อนๆนุ่มๆแล้วก็สามารถปรุงได้เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยก็จิได้แล้วเนาะ ส่ำนี้ ข้าวของเฮาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวไปพัก เด้ทุกคน เมี่ยงเมืองหลวงเฮาก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หน้าตาของมันก็สิออกมาลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง แบบเป็นตาแซ่บเอาแท้เอาว่าเลย สำหรับเครื่องเคียงที่เฮาสิมากินกับเมี่ยงก็จะมีหมากเผ็ดดิบ หมากเผ็ดแห้งทอด หัวขิง หัวสิงไค หัวกระเทียม หอมบั่วใบ หมากกล้วย หมากถั่วดิน ผักกับก็จะมีแบบผักสลัดเนาะ หรือว่าผักกาด ผักก้านก่ำ ถ้าว่าผู้เลอเนาะอยากเอาผักอันเลอมากับก็ได้เด้อพี่น้อง สำหรับวิธีการพันเมี่ยงเมืองหลวงแม่นเฮาก็จะเอาผักสลัดมาแล้วก็ตักเมี่ยงเส่อเด้อพี่น้อง ตามมาด้วยขิง หมากกล้วย หัวสีไค ต้นหอมเทียม ใบหอมบั่ว หมากถั่วดิน ปิดท้ายด้วยหมากเผ็ดทอดเด้อพี่น้อง ผู้เลอจิเสิร์ฟหมากเผ็ดดิบก็ได้เด้อ เด้พี่น้อง บ่ถ้าไปเมืองหลวงพระบางเฮาก็สามารถเฮ็ดเมี่ยงหลวงพระบางกินแหล้วเนาะ เด้รับรองว่ากินแล้วจิได้อารมณ์แบบไปกินอยู่เมืองหลวงพระบางเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดคำเยอะๆแบบนี้เลยเนาะ ลักษณะของคำเมี่ยงของเฮา ขอขอบใจทุกท่านหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของสาวเสียงขวาง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อเด้อ